คม 2568
บอกกันดังๆใจดวงนี้มีเพียงเธอ เต็มเหนียวไปเลยพี่ ยังไงแก้ม กันดังๆใจดวงนี้มีเพียงเธอ เอาไปเลยพี่ พี่นี่ แอนขับรถมาบ้านพี่ดินะครับเอาห้องน้ำเสร็จไม่ทันเตรียมจอบไว้ค่ะ หลังบ้านไปทุกทาง พี่ดีจะให้หนูขุดหลุมพี่เหรอ เย็นตูด สบายเบอ สบายเบอ โอ๊ยขำ ขอบคุณค่ะคุณแม่แล้วก็เพื่อนรักนะคะ ขอบคุณสำหรับน้ำแดงค่ะ น้ำแดง ค่าน้ำแดง
เต็มเหนียวเลยทีเดียวครับผมนะสำหรับชุดนี้ครับผมส่งท้ายกันไปนะครับ
จะพี่ยุ้ยญาติเยอะนะฮะ
ญาติเยอะ
ก็ต้องแยกแยะไงญาติเยอะ
แยกกันแล้วก็ญาติเยอะ
ใช่ครับผม ขอบคุณด้วยเลยกันนะฮะ
ครับผม
โอ้โหสุดยอดเลยนะครับผมแล้วก็ขอบทเพลงขึ้นมาได้เรื่อยๆเลยกันนะครับเมื่อกี้มีจดหมายน้อยขึ้นมาแล้ว
ว่ายังไง
ขอผลงานเพลงขึ้นมาเดี๋ยวสักครู่เดี๋ยวจัดให้แน่นอนนะครับ
ใครดี
บทเพลงไหนไม่ได้ก็กราบขออภัยไว้ณตรงนี้กันก่อนเลยทีเดียวเชียว
อ่า
เออ